การตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ชายที่อายุน้อยกว่าหรือลุง มันขึ้นอยู่กับเราว่าเราเอาชีวิตตัวเองอยู่มากน้อยแค่ไหน ถ้าไม่มีใครเลย ถ้าในความสัมพันธ์แล้ววันหนึ่งนะฮะคุณเกิดมี choice ขึ้นมา ระหว่างเด็กหนุ่มน้อยๆกับคุณลุง แล้วมันถึงจุดที่คุณจะต้องเลือก คุณจะคิดยังไงดี สวัสดีครับ ผม Coach Jibb อติการหนุนภักดีนะครับ ผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์ และมีความเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องของผู้ชายสำหรับใครนะฮะที่ต้องการปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดทางไลน์นี้เลยนะครับ และนี่เป็นเคส one on one นะฮะเป็นการปรึกษาผ่านวิดีโอคอลซึ่งมีสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ซึ่งเป็น single mom ลูกสองแล้วมันเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่จะต้องเลือกระหว่างเด็กน้อยกับคุณลุง และนี่คือคำตอบครับ วันนี้เขาก็เป็นอย่างที่ you รู้จักกันแหละ จิ๊บไม่แน่ใจว่าอีก2-3 ปีเขาจะเป็นหรือเปล่านะ เพราะมนุษย์เราโดยเฉพาะวัยเขาเนี่ยผู้ชายอายุ 30 ต้นๆเนี่ยยังถือว่าเด็กอยู่นะ เพราะว่าประสบการณ์ชีวิตมันเพิ่งมีแค่นี้ไง ความเสี่ยงของคนที่อายุน้อยเนี่ยจริงๆอะเด็กอะมีไว้เป็นขอนไม้อะถูกแล้ว มันได้แค่นั้นอยู่ ประสบการณ์การทำงานก็มียังไม่ถึง 10 ปี หรืออาจจะมากกว่า เพราะว่าเป็นชาวต่างชาติ แต่การเจริญเติบโตทางความคิดแล้วก็ทางการบริหารอารมณ์เนี่ยมันไม่มีทางที่จะเทียบเท่ากับ you หรือเทียบเท่ากับลุง นั่นคือความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเราอยู่กับลูกสองคนเราเอาอยู่ทำแต่ถ้าจะไปแล้วรู้สึกว่ากะจะไปแหมะอยู่ตรงนั้นเพื่อให้รอดต่อกับชีวิต จิ๊บมองว่าเสี่ยงมาก เพราะตรงนั้นไม่มีความมั่นคงเลย เพราะฉะนั้นการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ชายที่อายุน้อยกว่าหรือลุง มันขึ้นอยู่กับเราว่าเราเอาชีวิตตัวเองอยู่มากน้อยแค่ไหน ถ้าไม่มีใครเลย และถ้าเกิดสมมุติว่าวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นได้จริงๆนะฮะคือเราเอาชีวิตเรา 100%อยู่ ลูกเราสามารถ มีการศึกษาที่ดีมี financial ที่มั่นคงแล้วอ่ะอยู่จะคบใครมันก็ไม่ได้ซีเรียสถูกไหมแต่ถ้าวันนี้ในส่วนหนึ่งที่เราจะต้องพึ่งพาลุงอยู่ แต่ว่าเราหวังว่าถ้าเราตัดตรงนี้แล้วจะไปเริ่มใหม่กับตรงนั้นเนี่ยจิ๊บมองว่าตรงนั้นเสี่ยงโคตรดูจากทุกอย่างที่ you เล่าให้ฟังนะจำนวนเวลาสิ่งหนึ่งที่ you ยังไม่รู้จักเขาเลยคือโหมดที่มาอยู่ด้วยกันจริง ๆ ทุกวันเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นตัวแบบที่พักพิงจิตใจของ you นั่นแหละ แต่ว่าไอ้ตัวพักพิงจิตใจตอนนี้มันก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีนะ แต่พอ you เปลี่ยนโหมดเอาขอนไม้มาทำแฟนมาทำคนรักมาทำคู่ชีวิตเนี่ยมันจะอีกโหมดหนึ่งซึ่งโหมดเนี่ยจิ๊บไม่แน่ใจเพราะเนื่องจากอายุเขาน้อยมากอะความเสี่ยงของคนที่อายุน้อยเนี่ยจริงๆอะเด็กอะมีไว้เป็นขอนไม้อะถูกแล้ว มันได้แค่นั้นอยู่ มันโอเคไงเด็กมันโอเคไงแต่แบบเอามาเป็นสามีจิ๊บรู้สึกมันยากอะถามว่าทำไมยากสมมติตัวจิ๊บเนี่ยจิ๊บอายุ 48เนี่ยจิ๊บก็รู้สึกว่าจิ๊บมีความมั่นคงทางด้านอารมณ์ระดับหนึ่งนะแต่ก็ไม่ได้100%ระดับหนึ่งแต่คนที่อายุน้อยกว่าเราเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะมี skill ในการจัดการกับอารมณ์ได้ดีเท่าเราไม่มีทาง วันนี้ you on off on off มันเลยโอเค แต่จิ๊บไม่แน่ใจว่า full time มันจะโอเคเปล่า ตรงนี้ต่างหากที่ต้องคิด Key ของมันนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์คือคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องการความรักแบบไหน หรือพูดง่ายๆคือคุณต้องการเขาเข้ามาทำอะไร ถ้า you ต้องการสามี you หาสามี แต่ถ้า you ต้องการขอนไม้หรือเพื่อนคุย you หาขอนไม้หรือเพื่อนคุยอย่าสับสนสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการพัฒนาความเข้าใจ มีความรักแบบตาสว่างหรือเลือกคนที่ใช่ ให้ติดต่อกับทีมโค้ชของผมทางไลน์นี้เลยนะครับ ผมมีคอร์สออนไลน์สามารถเรียนผ่าน Facebook นะฮะหรือใครก็ตามที่ยังไม่พร้อมจะลงคอร์สแต่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของความรักเบื้องต้น เราก็สามารถตอบได้นะครับ เพียงติดต่อมาตามไลน์นี้นะครับ ก็อยากจะให้สุภาพสตรีทุกท่านสบายใจเพราะเรื่องผู้ชาย คุณต้องไว้ใจผม get ป่ะ?